ครับผมสวัสดีครับผมที่ผมพูดไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมว่า จะมาแนะนำวิธีการเสียบกิ่งแบบต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม อันนี้จะเสียบอันนี้เป็นเส้นรากก็ชมที่ตัดเส้นรากมาเผื่อเรามีเส้นรากที่ดูสวยเราอยากเสียบเราก็เสียบได้ วิธีนี้จะใช้กาวร้อนนะครับผมในการเสียบ แล้วเราก็เอาถุงมาครอบแล้วก็เอาหนังเอา เชือกฟางรัดครับผมพอดี วันนี้ว่าจะเสียบไม้ไม่ได้เสียบพอดีเพราะว่าผมไม่สบาย ก็แม่ก็ไม่สบายด้วยครับผมก็เลยวุ่นๆหน่อยขอโทษทีครับผมที่ตอบช้านะครับผม อันนี้ก็เป็นกิ่งยีเมนกิ่งยีเมนแล้วก็ใช้วิธีการเสียบแบบใช้กาวแปะนะอันนี้จะเสียบแบบนั่งแท่นนะครับผมเราชอบดอกแบบไหนเราก็มาเสียบกัน เราก็จะได้สีที่เราชอบ อันนี้เรียกว่าการเสียบแบบนั่งแท่นนะครับผมอันนี้นั่งแท่นคือตัวนี้ อันนี้ก็แบบนั่งแท่นเช่นกันแต่ว่าเราใช้กาวนะใช้กาวร้อน อันนี้เราก็นั่งแท่นด้วยใช้กาว การผ่าริมเราจะใช้กิ่งที่เล็กนะครับผมกิ่งที่เล็กไม่สามารถเอามา นั่งแท่นได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะเอากาวแปะได้เพราะกิ่งจะเล็กมากๆนะเราต้องใช้วิธีการผ่าริมเอาเราจะได้กิ่งโตๆขึ้นมาลักษณะแบบนี้ เล็บดำแห้งไหม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะเพราะว่าอันนี้เสียบไว้ในระยะหนึ่งแล้วแป๊บหนึ่งครับผม ครับผมโอเคครับผม ถอดถุงเมื่อกี้ครับผม อันนี้แผลติดแล้วนะครับผม อันนี้ติดแล้วก็จะมีใบอ่อนงอกออกมาลักษณะแบบนี้นะครับผมก็คือการติดแล้วนะ ตัวนี้เป็นเยเมนที่ใช้กาว เอ้า ตรงนี้ทำไมเน่าล่ะ บางครั้งกิ่งก็เน่าได้ด้วยนะ กิ่งต่อ อันนี้อ้าวทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อ๋อไม่เน่าไม่เน่า พอดี จะมี เรียกผมดำมากเลยนะ โอเคโอเค บางครั้งกิ่งเราไม่สมบูรณ์นะต้นตอเราไม่สมบูรณ์จะทำให้มีแผลด้วย แต่ก็ติดแล้วนะติดแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมค่อยเอามีดเลาะออกเลาะทิ้งแล้วก็ทากาวไปก็หาย อันนี้ก็ ถอดได้นะถอดได้กำลังไปตุ่มมา มีคุณน้าทักมาครับผมเราก็เสียบ วันนี้เราจะเสียบไม้ไม่ได้เสียบพอดีพ่อกับแม่ก็ไม่สบายทั้งคู่เลย เจ้าบ่าวก็นั่งเฝ้าตรงนี้นั่งมองไปอยู่ด้วยอยู่เมื่อกี้ ก็ ส่วนเพชรบรรณาครับผมไม่ได้ทำเองนะผมต้องไปรับที่สวนผมต้องเดินทางไปต่างอำเภอเดี๋ยวเย็นนี้ผมก็จะไปรับมาให้ดูด้วยครับผมก็วันไหนขายชมได้ก็พอมีทุนก็จะไปซื้อเพชรบรรณามาเอามาขายเพื่อมีกำไรนิดหน่อยนั่นแหละไม่ได้เอากำไรมากหรอก ก็ถ้ามี1,000 บาทก็จะไปรับมาได้4 ต้นประมาณนั้นนะครับผมก็เอามาขาย ก็เผื่อได้กำไรต้นละ40ต้นละ50 30ก็ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะไปแล้วก็มาถ่ายลงให้ดูนะเผื่อชอบครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเหลือกี่ต้นไหมก็มีท่านอื่นมาช่วยรับมารับไปเหมือนกัน โอเคครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ๋อลืมไป เราเสียบชวนชมเราต้องเสียบในช่วงที่เอาอากาศร้อนอบอ้าวนะอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับผมถึงจะติดง่ายๆ ติดได้สวยนะ ถ้าอากาศหนาวเย็นจะเสียบยากเสียบยากเสียบไม่ติด ถ้าอากาศร้อนอบอ้าวมีฝนตกอย่างนั้นเสียบง่ายเลยนะโอเค ตามนี้นะครับผมตามนี้ ไว้หัวบริษัทไหม <laughs> ผ่าแพงเนาะ ตามนี้นะครับผมขอบคุณสวัสดีครับ